เจ็ด ประโยชน์ของมัทฉะ ข้อหนึ่งในมัทฉะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ คือ อี จี ซี จี ช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระในร่างกาย ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ และยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจเป็นต้น ข้อสอง การดื่มมัทฉะยังช่วยในการเผาผลาญไขมันในร่างกาย มีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนักด้วยค่ะ ข้อสาม ในมัทฉะมีคาเฟอีน จึงช่วยในการเพิ่มพลังงาน และกระตุ้นการทำงานของสมอง ทำให้เรารู้สึกตื่นตัว มีสมาธิกับการทำงานมากขึ้น ข้อสี่ การดื่มมัทฉะเป็นประจำ ทำให้การย่อยอาหารและการดูดซึมน้ำตาล เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวาน ข้อห้า การดื่มมัทฉะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารและลำไส้ ทำให้การขับถ่ายดีขึ้น ข้อหก ช่วยลดการอักเสบ ป้องกันการเกิดริ้วรอย ช่วยบำรุงสุขภาพผิว ข้อเจ็ด ในมัทฉะมีสารแอลเทียนีน ช่วยเพิ่มสารเคมีในสมองที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ดังนั้นการดื่มมัทฉะจึงมีส่วนช่วยในการลดความเครียดได้ดี นั่นก็คือ เจ็ด ประโยชน์ดีๆของการดื่มมัทฉะ แต่ทั้งนี้เราก็ควรจะกินมัทฉะในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากจนเกินไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟัง ต้องไปหามัทฉะมาชงดื่มกันแล้วค่ะ